คลิปที่สี่ เอ่อเอาบรรยายให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง นักปฏิบัติของเฮา พิจารณาสังขารเกิดความทุกข์ความยาก ว่ามีไผหนีความตายเพิ่นจึงบอกไว้ ความตายนี่เป็นของเที่ยงคงทนคนบ่ตายบ่มีเลยดังเลอหอยพ้นพุง ยศที่สูงเพียงฟ้าอนาถาก็แล้วแต่ เฒ่าแก่เด็กหนุ่มน้อยสาวจอยบ่าวจี ตัวสากลปนปีมัจจุราชที่ถามหา ถึงเวลาบ่ทนฝืนคำขึ้นเว้นมือ ถือเป็นธรรมดาแท้บ่มีแปรปิ่นไป ดินบ่หลุดลบบ่ได้ก็จำให้พบเห็น ผัวสิได้ห่างเว้นหนีจากเมียแพง แจงสิไล่ล่าซ้ำปนป่าสิล่าถวย รวยสิล่าจนให้หนีไปคนละโลก โบกสิไกลจากเบี้ยเมียสิเอินสั่งผัว บัวสิไกลจากน้ำวังสิห่างฝูงปลา สิ่งหน้าหน้าสารพัดสิพาค่อยคนเบียง นักเทศเสียงล่าไม่หอยถอยโตสิ้นนาที ก่อกวีนักแต่งแหล่สำรวยด้วยโดยห่างหนี นอกจากนี้นักเทศใหญ่หลายองค์ เพิ่นกระปงชีวิตจากไปแต่ปางนั้น ไปสวรรค์เบิดแล้วไล่ล่าถิ่มปล่อย พระเจจิใหญ่น้อยไปจอยบ่ยัง เจงปันใดกะบ่ยังกะยังลวงล่าหนี หลวงปู่ศรีดาล่าผู้ระวางดอยผาย่อย หลวงปู่ซ่ากับไปจอยหนีดงพงป่า หลวงปู่คุ้นผู้เก่งกากอกยาถิ่มบ่ไว้หัน หลวงปู่ฟันหลวงปู่มันสละล่างไล่ว่าง หลวงปู่ผางก็ไล่ดูเลือดไปไล่แพดาว หลวงปู่ขาวก็ไล่เว้นทำของเพี้ยนของเขต หลวงปู่เทศวัดหินหมากเป่งสละล่างห่างขัน หลวงปู่แหวนแต่จีนั่นไผกบูชาคุณเพิ่นกะชีวิตศูนย์ฝากแต่ถ้ำอันคุณยอง องค์ใดๆกระตายต้องวัดถึงข้าวยังบ่อยู่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิดเยี่ยมหลายหล่นกะสร้างตาม หลวงปู่ทวดผู้เหยียบน้ำทะเลจืดจางหาย เพิ่นกะไหว้สังขารตั้งแต่นั้นเหิงลำ หลวงปู่โตผู้ใจปั้มมโนธรรมสูงส่งเพิ่นกระปงทิพแดวเหลือแท้ตั้งแต่น้ำ หลวงปู่สดวัดปากน้ำผู้ก่อตั้งธรรมกาย เพิ่นกะไหว้สังขารตั้งแต่นั้นหงลำ หลวงปู่มาเทพเจ้าลุ่มน้ำที่ก็จากที หลวงปู่ลือผู้เว้าอยู่นี่มีบ่สีบ่ตาย <laughs> ตายเบิดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะพิจารณาสังขารกันให้ดีอ่าสำหรับสิทธิคีครับก็สิขอลงไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอเจริญพร